เอ่อซีรีส์ on air อยู่ค่ะ ทางโมโนนะคะโมโนแม็กซ์ค่ะ ชื่อว่าเอ่อฆาตกรรม The Musical กำลังสนุกมากทุกคน อยากให้ไปติดตาม แต่ว่าตอนนี้กำลังแบบสตรีมมิ่งอยู่ทางโมโนแม็กซ์แล้วก็ประมาณปีหน้าจะได้ดูในเอ่อโมโน Original ช่อง ยี่สิบเก้า ค่ะโมโน ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ฝากสำหรับเอ่อเขมจิราต้องรอดด้วยนะคะ ที่เป็นซีรีส์วายที่กรีนแบบได้กระโดดเข้ามาเล่นเนาะเป็นรับเชิญเลยอะค่ะ ก็เป็นครั้งแรก แล้วก็ยังมีทางช่องวันนะคะ ทางทายาทหมายเลขหนึ่งกำลังจะเปิดกล้องปีหน้าเหมือนกัน ฝากทั้งหมดเลย แล้วก็อ๋อมีของโมโนอีกปีหน้า เป็นละครอีสานจากเป็นซีรีส์อีสานเล่นกับบิ๊กเอ็ม
โอ้ เอ้ย
ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย
งานงานแน่นๆได้ได้ยังรับได้อีก
ยังรับได้อีกค่ะ งานมาเรื่อยๆ ยังพร้อมค่ะจ๋า
กับบิ๊กเอ็มเรื่อง
กับบิ๊กเอ็มค่ะ เรื่องเอ่อเอเลี่ยนตาฮักรักนะนายต่างดาวค่ะ แต่อาจจะเปลี่ยนชื่อเรื่องนะ เพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่กรีนแบบ พูดภาษาอีสานทั้งเรื่องเลย ใช้เวลาถ่ายทำประมาณ สอง เดือนก็เสร็จหมดแล้ว เหลือแค่รอสตรีมมิ่งรอ on air ทางช่องทางโมโนแม็กซ์แล้วก็โมโน ยี่สิบเก้า ค่ะปีหน้า
แน่นๆสุดๆปีหน้าเจอกัน
ใช่ค่ะ
โอเคไหมขอบคุณกรีน
ขอบคุณนะคะ